โครงซูเปอร์วัน
ของซูเปอร์วัน
ผมหักใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้แหละของโครงซูเปอร์วัน
อันนี้ พ่นสีเองนะคะแล้วก็ นี่นะคะแรงมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้ต้อนรับสู่ค่ะ มินิโฟวิลค่ะนี่ที่เจอกันครั้งใหม่ครั้งที่แล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้คือ Monster High นะคะ
น้องนิมจะมาทำรถของน้องนิมใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้ที่เคยทำไปแล้วนะคะ ที่เป็นหลายๆคันนะคะ
ครั้งที่แล้วเรามารีวิวรถกันแล้วใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะมาประกอบรถของน้องนิม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
อันนี้ล้อก็คือ
อันนี้คือ
ล้อ อันนี้คือล้อ
ยางมารูนใช่ไหมคะ
ยางมารูนใช่ค่ะ
โอเค
เราไปช่วยทำเดี๋ยว
ต่อไปอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นโครงซูเปอร์วัน
อันนี้เป็นซูเปอร์วัน
นะ โอเคต่อไปก็จะเป็นอะไหล่ เก่า
ล้อ
อะไหล่เก่าที่ป๊าป๊ามีอยู่เอามาประกอบเดี๋ยวจะรวมให้เป็นหนึ่งคันโอเคไหมคะ
มี มอเตอร์แถม
มีอะไรบ้างลองแกะออกมาดู หัวเทมเลย ว้า มีล้อใช่ไหมคะ
แล้วก็
ชุดเกียร์
มีชุดเกียร์
แล้วก็จาระบี
มีจาระบีอันใหม่นะคะจะมีหยดหยดนะคะ
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือเป็น
เพลากลางแล้วก็เพลาล้อ
เพลากลางเพลากลางหิม อันนี้
อันนี้คือมอเตอร์
มันไม่ใช่นะคะ
ดูดไหมแม่เหล็กดูดไหม มีแม่เหล็กดูดไหม ดูนิดหน่อย
ดู
โอเคต่อไป ตอนนี้ก็จะเป็น
ไปนะคะ
ชุด น็อตต่างๆอันนี้คือชุดน็อตต่างๆนะฮะแล้วก็สะพานไฟ
อันนี้ก็ชุดหนึ่ง ชุดน้ำต่างๆนะคะ
อันนี้ต้องระวังหายนะโอเค
ต้องระวังหานะคะ อย่าทำคนเดียวนะคะอันนี้ซื้ออันนี้
อันนี้เป็นอะไหล่เก่าที่มีอยู่โอเค มาประกอบกันเลยครับ มาเริ่มกันเลย
อันนี้
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกนะคะอันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ
โครงซูเปอร์วัน
ของซูเปอร์วันนะคะ
นะเป็นรุ่น
เป็นรุ่น
เรนฟอร์ด
เลนโฟร์นะคะ
โอเค ในโครงมีอะไรกันบ้าง ในโครงก็จะมีอันนี้คือโครงซูเปอร์วัน
ของซูเปอร์วันเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
อันนี้คือโครงซูเปอร์วันเรนฟอร์ด
เดี๋ยวเรา
แล้วก็เป็น part
ของครับ
Part ประกบนะครับ แล้วก็เป็นปีกกลางพร้อม roller ตัวนี้จะเป็นสีเทา น่าจะไม่ใช่ reinforce น่าจะเป็นดูแบบว่า มันคือ ABS Resin ABS โอเค เอามาแกะ
เล็กก่อนเลยนะคะ
แกะ มาแกะมา
อันนี้ก็คือ Monster High นะคะ Monster High
เป็นการ์ตูนที่น้องนีมชอบ
ที่ เป็นการ์ตู นที่หนูที่ชอบมากๆนะคะ นี่นะคะพ่นสีเอง ติดสติกเกอร์เองนะคะ
เราใช้ body ของรถอะไรอะลูก
ไม่ใช่
ของโกอะ
ของโกนะคะ
โกชื่อรถอะไร
โกที่เคยโชว์ให้ดูแล้วแกะหมดออกหมดแล้วนะคะ
แมกนัมเซเบอร์ใช่ไหม
แมกนัมเซเบอร์นะคะ
อ่าฮะ อันนี้น้องนีมออกแบบสีอะไรเองหมดเลยใช่ไหม ต้องการสีชมพูเข้มๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้คือ ตาไก่ นะครับ ตาไก่ ตาไก่เอาไว้ใส่ตรงล้อ อันนี้ roller ค่อยๆบิดนะลูก
อันนี้ค่อยๆนะคะ
บิดบิดบิดเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาเอง อย่าไปดึงมันแรง โอเค อันนี้คือฝาครอบเกียร์
อันนี้ฝาครอบเกียร์ที่มันเก็บล็อกเอาไว้นะคะ
ที่น้องนีมแกะเมื่อกี้คือท่อไอเสีย อันนี้ไว้ล็อก body
อันนี้เอาไว้ใส่มอเตอร์นะคะ
อันไหน ใช่ใช่ น้องนีมรู้ได้ไงเนี่ย
เห็นแกะไม่ได้
แกะไม่ได้โอเค
อ้าว
อันนั้นคือ
บอย
roller
โรลเลอร์
ไม่ใช่
แล้วอันนี้กันชนนะคะ
อันนั้นคือปีกกลาง ให้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือเอาไว้ ไม่ให้
อันไหนฮะ
ฐานมันหลุดนะคะ
อ๋อระวังหักต้องบิด เราต้องบิดแบบนี้ โยกโยกโยก
เบบีหรือเปล่า
โยกโยกโยก หมดหรือยัง
ยัง นี่นะคะ
อันนี้คือ
ของซูเปอร์วันที่เขาเขียนนะคะ อาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะคะนี่
มองไม่ชัดเดี๋ยวป้าทำให้ดู เขียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมว่า Super One โอเคแกะออกมา อันนี้คือฝาครอบสวิตช์ นี่คือฝาครอบสวิตช์หมดหรือยัง ยังไม่หมดเลยนี่สวิตช์ อันนี้สวิตช์ แกะให้หน่อย
อันนี้สวิตช์นะคะ อันนี้เป็นอันเล็กนะคะ ต่อไปก็ล้อนะคะ
ล้ออันนี้เป็นขนาดล้อกลาง
เรามาแกะกันเลยนะคะ ใช้เป็นล้อกลางนะคะ ที่มีอยู่นะคะ
สวิตช์
แกะไปเลยให้มันขาดไปเลย
ครอบสวิตช์ ระวังนะระวังแม็กระวังแม็กตามมือ
ระวัง เม็ดหน่อยนะคะ ทำเร่ง
โอเค
เด็กทำให้
อันนี้เป็นยางมารูน ขนาดล้อกลาง
ยัง มารู แล้วมันแตก
แกะอันนี้ด้วย มาแกะให้ป้าจะแกะไหมให้ โอเค
นะคะ
ยางมารูน
ยังมารูนะคะ
ยางมารูนที่ใช้กับ ปกติแล้วเขาจะใส่ ในส่วนของล้อหน้านะครับเพื่อช่วยในการเข้าโค้งที่ดีขึ้นเพื่อลดการยึดเกาะขณะเข้าโค้งทำให้เข้าโค้งไวขึ้น นะครับยางมารูนเป็นยางที่แข็ง ที่สุด
แล้วใส่อันนี้ด้วยนะคะ
ใส่ได้แต่เราต้องดูด้านเราต้องดูขอบ โอเค ใช่ ดูด้านโค้งอ่ะให้มันด้านโค้งมันออกมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ด้านโค้งด้านโค้ง มันจะแข็งมาก
นี่จะแข็งมาก
เป็นยางที่แข็งที่สุด
มียางที่แข็งที่สุดนะคะ ยางนี่นะคะที่ใส่มา สวยมากเลยนะคะ ใส่กับ Monster High แบบนี้นะคะ
โอ้คู่สีเข้ากันดีมาก โครงซูเปอร์วันจะเป็นโครงที่อยู่ในการ์ตูน Let's and Go
แบบนี้นะ
ภาคแรก
แบบนี้นะคะ
โอเคเริ่มนี่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาใส่ตาไก่กันก่อน
ตาไก่
ตาไก่คืออันนี้
คือ
เอามาใส่
ตาไก่ ตาไก่ ตาไก่ใส่จะใส่ตรงไหน
ใส่ตรงนี้
ใส่นี้เหรอ จะพูดอยู่ตรงไหน
เราใส่ตาไก่ทองเหลืองก่อน ตาไก่ทองเหลือง
ไก่โทนเหลือง
ตาไก่ทองเหลืองก็คือใส่ตรงนี้ เป็นโครงรุ่นเก่าเนาะยังต้องใช้ตาไก่ทองเหลืองแต่ถ้าเป็นโครงรุ่นใหม่ๆเราจะไม่มีตาไก่ทองเหลืองแล้ว ว้าย
อยู่ไหนไหน
โอเค ครบ ตาไก่สี่ล้อ
ตาไก่เบียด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 
ทีนี้เราก็จะมาใส่ เฟือง
ใส่เฟืองนะคะ
โอเคเนาะ โอเค นี่เฟืองก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ เราใส่เพลา ล้อหน้า
รอ
อันนี้คือเพลาล้อหน้า
รอ
ให้มันทะลุมาถึงตาไก่อีกฝั่งหนึ่ง
ตาไก่
ครับ
ไม่ใช่ไก่นะ
โอเค แบบนี้
โอ้
แบบนี้
ให้มันเป็นตัวกลางแบบนี้
แค่นี้ อย่าเอาออกมา แค่นี้ เดี๋ยวเราจะใส่ล้อ
เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้ก่อนเลย
ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้ เพลาล้อมันอยู่กึ่งกลาง เราต้องดูล้อแกนสั้น เราจะไว้ที่ล้อหน้า ดูก่อนว่าล้ออันไหนมันคือล้อแกนสั้น
นี
เอามาวางดู
่
มาวางเทียบกันดู มันจะมี เขาเรียกว่าล้อมีออฟเซ็ต เราต้องใช้ล้อแกนสั้นใช้เพื่อใส่ล้อหน้าใช่ถูกต้อง
เป็นสั้นเป็นสั้น
ใช่
ที่มันสั้นเหรอ
ใช่
เกนสั้น
แล้วเราต้องหมุนนิดหน่อยเพื่อให้มันลงล็อก
เล็บปัด
เพราะถ้าเราสังเกตดูว่าเพลาอ่ะมันจะมีเหลี่ยม มันจะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แกนสั้นใช่ไหม
ใช่
โอเค พอมันจะเป็นเหลี่ยม ต้องหมุนหามุม
นี่เราจะเก็บ
โอเค ล้อหน้าได้แล้ว
ได้พอดี นะคะ
โอเคได้ แล้วก็ใส่อีกล้อนึง พยายามหมุนหามุม หมุนหามุมให้ หมุนนิดๆ ให้มันลงล็อกเหลี่ยม มา
อันนี้คืออะไร
โอเค แค่นี้ เราก็จะได้ขับเคลื่อน4ล้อ
ใช่นะคะ
ต่อไปเรามาใส่ สวิตช์
สวิตช์กันนะคะ
ใส่สวิตช์
สวิตช์ตรงไหน
ใส่ตัวนี้ สวิตช์ของซูเปอร์วันจะเป็นสวิตช์แบบสไลด์ รุ่นเก่า มักจะมีปัญหาเรื่องสวิตช์หลวม สวิตช์ปิดเอง อะไรแบบนี้ ซึ่งตอนหลังมีพัฒนาเป็นซูเปอร์ทูใช้สวิตช์แบบหมุน
ดูมันบาง มันมองเห็น
มาดูนี้ใช่ กดลงไปเลยใช่ แล้วเช็คสวิตช์เปิดแล้วมันเด้งออกมาไหมโอเค ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ตบ
ยัง <laughs> ต่อไปเรามาทำ
ทำเกียร์
มอเตอร์ก่อน ใส่เราจะต้องใส่ใช่
ข้างหลัง
เราจะต้องใส่ สะพานไฟ
สะพานไฟก็เคยเห็นไหมคะ
ใส่ลงไปอย่างนี้ ใส่แล้วกดแป๊กลงไป แกะโอเคมันจะมีพลิกนิดนึงตรงนี้ล็อกเอาไว้ นะครับ
มาม่า
โอเคเรามาใส่มอเตอร์กัน มอเตอร์จะต้องใส่เฟืองทะลุเข้าไปในรู
เสร็จแล้ว ขอดู
ใช่
น้องยังทะลุได้
ใส่เฟืองเข้าไปในรูแล้ว ก็ให้ขาไฟมันมา อยู่ด้านเดียวกับตัว
มอเตอร์
สะพานไฟ ต้องกดลงนิดนึงนะสำหรับซูเปอร์วัน เพราะว่า มันจะเป็น ล็อกของมัน โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยเช็คดูขาไฟ ให้มันแตะกับตัวสะพานไฟ นะครับ โอเคอันนี้ ได้มอเตอร์เรียบร้อยแล้วเนาะใช่ไหมคะนิม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเรามาใส่อะไรอันนี้คือ
เฟือง
เฟืองเกียร์ใช่ เราใช้เป็นเฟืองแดงนะครับ ของคงซูเปอร์วัน เฟืองที่ เร็วที่สุดน่าจะเป็นเฟืองสีดำนะครับเฟืองสีแดงก็รองลงมาแล้วก็สีน้ำเงิน โอเค เราใส่เฟืองเข้าไปเรียบร้อย
ใส่เฟืองแล้วค่ะ
อันนี้เราใส่ฝาเข้า
เอา
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้นะครับก็เรียบร้อยลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ชุดของมอเตอร์ โอเคลูกใส่ เข้าไปได้เลย วางตรงนี้กด ลงไปเลย
ลง
กดลงไปเลยได้ไหม
กลัวมันหัก
กดมันหักใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้แหละ เรียบร้อย สามารถใส่ถ่านแล้วก็ล้อหมุนได้แล้วตอนนี้
นี่ก็คือ
นะครับตอนนี้ยังเหลือกี่ชิ้นส่วน
ยังเหลือ1 2 3 4
อันนี้คือ not roller
9
อันนี้คือ roller
10 10
10 roller อันนี้เรา เราใส่ O-ring ได้เลยอ่ะ โอเคเรียบร้อยใส่ O-ring ลงไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ roller เท่มากเป็นสีเทาเทาดำ
นี่คืออะไร
อันนี้ก็คือ roller เดี๋ยวป้าจะเอา roller อันนี้ใส่ตรงปีกกลางอันเล็ก
แล้วก็ไก่กูด
ข้างหน้าจะใช้
ไม่ใช่
roller ยาง
ใช้เยอะๆอันนี้ด้วยค่ะ
ใช่
เอ้ยเอ้ย <laughs>
มา
อันนี้ใส่ roller กันนะคะมันปิดปีก
อันนี้ก็คือ ใส่ roller เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้น้องนีมจะมาใส่ปีกกลางใส่ปีกกลางยังไง แล้วเราดูร่องตรงนี้เป็นตัว V สามเหลี่ยมใช่ไหม มันจะตรงกับที่ตัวรถใช่ไหมคะ เราก็ใส่ลงไป
แล้วก็
กด
ลองให้มันก๊อก
กึ๊บมันก็จะกึ๊บขึ้นมาอันนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็จะมีรูตรงกลางไว้สำหรับคันน็อต แต่เดี๋ยวเรามาใส่ที่หลัง นะครับแล้วก็อันนี้คือ
เอาไว้ปิดฐาน
ปิดทาง
แบบนี้นะคะ
ตัวรถเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องทำอะไรต่อ เรายังไม่ได้ใส่จาระบีเลย แต่จาระบีอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยใส่เราต้องรันเฟืองก่อนใส่ฐานวิ่งสักระยะแล้วเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดแล้วก็ใส่จาระบี ทีนี้ก็
ใช่นะคะ
เราก็ใส่ body แล้วก็เป็นการเสร็จ
body ก็คือ Monster High นะคะ นี่ก็ roller สวยมากเลยนะคะ
roller สีชมพูนะครับเป็นสี
เป็น Monster High เข้มๆแบบนี้นะคะ
คล้ายๆสีมังคุดใช่ไหม
เอาพ่น ใช่
<laughs> โอเค
อันนี้ พ่นสีเองนะคะแล้วก็พ่นสีแล้วก็อันนี้ เขาก็ทำก็ติดสีดำแล้วก็แกะออกได้นะคะเป็นสติกเกอร์แล้วก็เขาเขียนว่าเป็นหัวกะโหลกสวยๆมากมากอันนี้เหมือนเป็นแกะ
แล้วก็มีตรงไหนอีก มีแต่งสติกเกอร์ติดไฟอะไรนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือเอามาจาก สติกเกอร์ของรถรุ่นอื่น
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีสติกเกอร์นะคะ
คอนเซปต์เป็นตัวการ์ตูน Monster High โอเคเราใส่ body กัน การใส่ body ก็คือใส่ให้ลงร่องข้างหน้าตรงนี้
มีสี ข้างหน้านะคะ
โอเค แล้วก็ดู
แล้วก็ดู
ด้านหลัง
ด้านหลัง
โอเคถ้ามัน
อันข้างหลังเป็นคริสเตอร์นะคะนี่
พอดีก็เราก็สามารถ ล็อกได้เลย ใส่ตัวท่อไอเสียล็อกมันได้เลย หมุน เก็ต โอเคเรียบร้อย
อันนี้นะคะ มีเป็น glitter สีม่วงนะคะ แต่ไม่ค่อยมองไม่เห็นเป็นสีม่วงนะคะ
โอเค
เป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ
ทีนี้ เรียบร้อยอย่าง เสร็จอย่างมีตรงไหนที่จะต้องทำอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็จะใส่ฐานแล้วก็ลองรัน เครื่องกันดู โอเค
เดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดูนะคะ
มาคราวนี้เราจะมาลองใส่ฐานรันมอเตอร์กันดูนะครับ มา ใส่ขั้วบวก ทางไหน
บวกนะคะ
แต่ด้านนี้หัวแหลมคือขั้วบวก ด้านนี้ ให้มันสลับด้านกัน โอเค
ได้สลับแล้วนะคะ
แล้วก็ล็อกฐาน
มองไม่เห็น
ได้ไหม โอเค คลิก ใส่ body ใส่ body ลองใส่ดู
แป๊บเดี๋ยวแป๊บ
แล้วก็ดู
นี่ตรงกับบอดี้
อาจจะให้
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ โอเค เปิดสวิตช์ได้เลย ติดไหม
โอเค
แข็งใช่ไหม
นี่นะคะแรงมากเลยนะคะ
<laughs>
ดูท่าแล้วก็จะแรงนะคะ
อ๋อ แล้วเราเช็คดูอันนี้มันเป็นรถที่เราประกอบขึ้นมาเอง อาจจะมี ตรงไหนมันติดขัดหรือเปล่า เพราะว่าเหมือน อ๋อ ล้อมันน่าจะ สะบัดมาโดน body นิดหน่อย อย่าง อ๋อ ป๊ารู้ละ ตาไกมันหลวม ตาไกหลวม
ไกลหวม
เนี่ย มันทำให้ล้อสาย แล้วมันก็ไปโดน body มันก็เลยทำให้สะบัดไปโดน ตัวซุ้มล้อ นะครับ โอเค อันนี้แก้ไม่ยาก
งานจบแค่นี้นะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ ที่เราทำมันไว้นะคะ
ไหนขอดูด้านหน้าหน่อยค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง โอเค เท่มาก โอเค
นี่นะคะ
เรียบร้อยทีนี้ก็
จบรายการทานเสร็จแล้วนะคะของค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ